โอเคมา ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะฮะ ฮัมโยโย่เอาละครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ 54 LTD นะฮะที่จะมาเล่น สล็อต PG และวันนี้ ผมก็ไม่ได้มาซื้อฟีเจอร์ให้ทุกคนดูอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาเล่นสล็อตตัวใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือสล็อตตัวใหม่นะฮะของเกม PG Slot นะเขาชื่อเกมว่าอะไรวะสุสานโบราณแห่งไรเดนจีนอะไรสักอย่างคริปโตนี่แหละเดี๋ยวผมจะแปะชื่อไว้ให้นะพอดีมันเป็นเกมใหม่นะครับผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันแล้วก็ ยังไม่เคยเข้าฟีเจอร์ free spin ด้วยวันนี้ก็เลยมาประเดิมซะหน่อยเปิดด้วยทุนน้อยๆนี่แหละเอาแบบราคาที่ใครๆก็ได้เอื้อมถึงนะครับ 200-300 บาทเพื่อเป็นการลองเชิงก่อนว่า เกมใหม่ของ PG เนี่ย เขาจะแจกหรือเปล่านะฮะแต่เท่าที่ผมสังเกตมานะทุกๆเกมเลยของ PG นะเกมที่จะมาใหม่อ่ะ มักจะแจกนะครับส่วนใหญ่เกมมาใหม่มักจะแจกดีมากๆนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็ปัดเล่นไปเลยนะครับเพิ่งจะเปิดเกมมาก็ซ่ากันเลยนะ โอเคก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะที่ผมได้เล่นไปในทางด้านของมิสเตอร์ฮอลโลวีนนะครับผม สามารถกดไปได้ที่มุมบนขวาเลยนะผู้ชมก็จะมีตัว i นะเด้งขึ้นมาก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเพราะว่า ผมได้รีวิวนะครับไปทางด้านของมิสเตอร์ฮาโลวีนเนี่ยคือเป็นเกมสล็อตที่โลกลืมเลยต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะเป็นสล็อตที่ น้อยคนนะครับที่จะเข้าไปเล่นไอ้สล็อตตัวนี้เพราะเนื่องจากมันไม่มีฟีเจอร์ให้ซื้อใช่ไหมคือมันจะคล้ายๆกันนะครับกับทางด้านของเจ้าไรเดนที่เราเล่นอยู่นะ ง่ายๆครับก็คือเวลาเราได้ Y เนี่ยมันจะค้างอยู่อย่างนั้นอีก3ตานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า Y เราได้ใช้ประโยชน์นะครับได้ทำการติด combo นะฮะก็จะมีการคูณ multiply กันเกิดขึ้น นะแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟีเจอร์เนี่ย free spin เนี่ยเราจะได้ free spin กี่ครั้งกี่อะไรยังไงต้องมาลองดูครับนี่ผมกด auto ไปเลยนะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียนาฬิกานะ ก็ฝากไปสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาอย่างยาวนานนะก็ขอขอบคุณจากใจจริงเลยนะทุกๆท่านนะตอนนี้นะโอ้โหที่อยู่ร่วมเดินทางกันมานะเป็นเดือนเป็นเดือนเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมซาบซึ้งนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันก็จริงๆมีอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันอยู่ข้างล่าง description ได้เลยเนาะ สามารถบอกผมได้นะว่าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรของอะไรก็ว่ากันไปได้เลยนะครับพี่เล่นเกมอันนู้นให้ดูหน่อยเกมนี้หน่อยผมเล่นให้ดูได้นะอยากเห็นแบบไหนเดี๋ยวจะจัดให้เลยนะอันนี้คือเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมไปสืบหามานะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าสล็อตเนี่ย มันเป็นเกมที่ร้อยคนร้อยสไตล์ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆ เพื่อนๆมีเงิน 1,000 บาทอย่างเงี้ย แน่นอนครับ100 คนเขาก็ใช้เงิน 1,000 บาทไม่เหมือนกันนะ ผมก็เหมือนกันครับคนหนึ่งดังนั้นก็อันนี้คือเรียกว่าอะไรเรียกว่าแบ่งปันแนวทางดีกว่าแนวทางที่ผมปั่นสล็อตเนี่ย จะเป็นแบบไหนเนาะประมาณนี้ถ้าเวลาไม่เข้าบ่อยๆผมก็ให้ auto ไปเลยครับ AI ก็ช่วยด้วยแล้วกันบางทีเรากดเองไม่เข้านะต้องยอมรับชะตากรรมนะครับแต่ AI มันกดเข้านะ <laughs> อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ โอเครู้สึกว่าหีบเมื่อกี้น่าจะเป็นอันที่แพงที่สุดแล้วหรือเปล่าวะ เอ้ยไม่แพงที่สุดนะลองลงมาจากแมวนะมันจะมีรูปแมวนะครับก็คือน่าจะได้แพงที่สุดนะแล้วก็จะเป็นรูปหีบลองลงมาแล้วก็ไล่ไปเลยครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรแจ็คแหม่มคิงอะไรอย่างนี้ ลงไปจนถึงล่างสุดนะครับก็ อยากจะบอกว่า ถ้าเกมนี้มีซื้อฟีเจอร์นะโอ้ถ้ามันปรับได้นะอยากให้มีซื้อฟีเจอร์บ้างครับ ผมจะซื้อนะ <laughs> โอเคนะครับก็วิธีการเล่นสำหรับสล็อตเดิน bet ธรรมดาทั่วไปพื้นฐานบ้านเรานะครับจงเข้าใจต่อกันไว้นะว่าการที่เราจะกดธรรมดาไม่มี scatter ให้ซื้อเนี่ยเราต้องค่อยๆเดิน bet นะ เล่นในปริมาณที่เราพร้อมเสีย ไม่ต้องกด bet อะไรเยอะขนาดนั้นสมมุติว่ามี300เนี่ยผมไม่กดเกิน5บาท10บาทนะจะบอกให้ มี300กด3บาทถือว่าเยอะแล้วครับท่านผู้ชมจริงๆมี300กด3บาทมันก็คือ 1% ของเงินที่เรามีอ่ะ มี 1,000 กด10บาทเนี่ยเยอะนะ ดังนั้นเรามีเงินเท่าไหร่เราไม่ต้องกดเยอะนะครับท่านผู้ชมกดน้อยๆนะครับแต่เน้นให้มันมีจำนวนครั้งเยอะๆ กดสัก100ครั้งสัก50ครั้งเนี่ยคือคิดไว้เลยเกมเนี่ย50ครั้ง100สปินเนี่ย มันจะต้องแตกบ้างหรอวะมันจะต้องมี scatter อะไรให้เราผงาดภูมิใจบ้างหรอวะ ใช่ไหมท่านผู้ชม คนอะไรมันจะดวงไม่ดีขนาดนั้นอย่างเราตอนเนี้ยรู้สึกตอนเนี้ยหมุนมาเป็นร้อยแล้วนะครับ เงินก็ยังอยู่เท่าเดิมอยู่เลยนะท่านผู้ชมผมปรับขึ้นลงขึ้นลงตอนเนี้ยเอามาสิตุ้มๆต่อมๆก็ไม่มานะท่านผู้ชม โถ่เอ้ยก็เดี๋ยวก็สู้กันไปต่อเรื่อยๆนะครับก็อยู่ด้วยกันยาวๆนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะวิธีการเล่นสไตล์54 LTD นะครับอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะถ้าไม่ได้เราจะไม่บืนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ฝืนไม่ใช่ดิไม่ได้เราจะไม่บืนนะครับถ้าเกิดฝืนไม่ไหวแล้วก็ลด bet ครับแค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดว่า bet เดิมมันไม่ออกนะครับเราก็ลองลด bet ลองขยับดูอะไรอย่างนี้บางทีการที่เราซ้ำอยู่ที่เดิมอย่างนี้มันก็คือการวนลูปเดจาวูของเรานั่นเองนะฮะก็ลองเปลี่ยนนะครับลองมีการออกแล้วเข้าใหม่บางท่านเห็นมีการกดอะไรนะคู่มือกดคำแนะนำ หลอก AI หลอก AI ก็มาหลอก AI คิดว่าเราเป็นอะไรนะผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย newbie เพื่อที่จะเข้ามา อยากรู้ว่าสล็อตเป็นยังไงอย่างนี้เนาะเผื่อเกมมันจะแจกแหม ชั้นเชิงนะครับมี Inception มีหลอก AI ก็มา <laughs> โอเคมา ขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะฮะอู้ได้เห็นสักทีนึกว่าจะหมดตูดซะแล้วนะครับวันนี้มาด้วยทุน250 บาทจริงๆเพื่อนๆถ้าไม่เชื่อก็ลองรีกลับไปต้นคลิปได้เลยนะฮะวันนี้ผมมาด้วยทุน250 บาทเป๊ะๆแล้วก็กะจะมาเอา free spin นะครับให้ทุกท่านได้ไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ในเกมของไอไรเดนจีนอะไรเนี่ยชื่ออ่านยากๆกันเนี่ยเดี๋ยวจะไป ให้ซิริอ่านให้ฟังเนี่ยฮะ คูณมา โอเคโอเคอ๋อมันจะคูณเรื่อยๆเลยเข้าใจแล้วนะครับแล้วเราจะได้ทั้งหมดนะครับ10 free spin ด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าลุ้นกันยาวๆเลยนะฮะฮิตละ25โอเคเอาเรื่องอยู่ ขอแค่มันเข้าอ่ะจังหวะเนี้ยอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมไม่ต้องไปรีบร้อนนะสล็อตสไตล์เนี่ยมันจะมีไม่กี่เกมนะจะเป็นพวก The Great Penguin จะเป็นหมวกเขียวเป็นอะไรอย่างเกมพวกนี้เนาะที่เราเล่นไปมวยไทยก็ใช่นะนินจาใช่ฟินิก ยังมีอีกหลายเกมที่ผมอยากจะเอามาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับคือบางทีสล็อต PG อ่ะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปซื้อฟีเจอร์เสมอไปไง ซื้อฟีเจอร์เนี่ยคือมันเป็นการตรวจคำตอบเลยว่าเราคุณจะได้หรือคุณจะเสียน่ะคือการซื้อฟีเจอร์นั้นเลย แต่การกดธรรมดานี่คือเราไม่รู้เลยนะเพื่อนๆเราไม่รู้ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่เราไม่รู้ว่า มันจะแตกฟีเจอร์ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าหรือเปล่านะครับขาดทุนไหมหรืออย่างไรนะฮะก็คือใช้ดวงล้วนๆ โอเคโอเคดอกสุดท้ายนะครับเอาเรื่องอยู่ เหลืออีกหนึ่งครั้งนะฮะ โอเคไม่เข้าไม่เป็นไรก็นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแก้มือของสล็อตตัวนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า See you next day แล้วเจอกันครับผม